ไม่ขอโทษไม่เยียวยาศาลตัดสินจำคุกลุงศักดิ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ขอโทษไม่เยียวยาไม่อะไรทั้งนั้นแกยืนหยัดนะแกชัดเจนนะว่าสิ่งที่แกทำลงไปเนี่ยคล้ายๆกับอารมณ์แบบใจสั่งมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับลุงศักดิ์ที่ไปปะทะกับคุณศรีสุวรรณนะจำได้ใช่ไหมครับที่เป็นข่าวโด่งดังกันทั่วทั้งประเทศนะครับที่แกตั้งการนี้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ย ลุงศักดิ์บอกว่าไม่ขอโทษอ่ะไม่เยียวยาแล้วศาลก็ตัดสินจำคุกเลยนะครับแต่ทนายอั๋นเนี่ยนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวอุทธรณ์ไปเดี๋ยวก็เดินหน้าสู้กันต่อนะครับว่าสรุปแล้วคดีจะเป็นอย่างไรแค่บอกว่าด่วนศาลสั่งจำคุกลุงศักดิ์ต่อยศรีสุวรรณ15 วันไม่รอลงอาญาเนื่องจากไม่ขอโทษไม่เยียวยาผมในฐานะทนายความลุงศักดิ์เตรียมที่จะเดินหน้ายื่นอุทธรณ์กันต่อไปนะครับแกโอ้โหจุดยืนแกนี่นะคือแกชัดเจนมากคือตอนนั้นก็อารมณ์เหมือนที่ผมพูดนั่นแหละเหมือนกับสิ่งที่แกทำลงไปมันเหมือนใจแกสั่งมาเลยนะคือแกประมาณว่าคุณศรีสุวรรณร้องเรียนรำคาญนะแกก็ไปหาแกก็บวกทำก็ทำ ผิดก็ว่าผิดนะครับแต่แกไม่ขอโทษนะแล้วก็ไม่เยียวยาอีกด้วยซึ่งสุดท้ายก็ต้องรอติดตามดูนะฮะว่าคดีนี้เนี่ยเมื่ออุทธรณ์ไปแล้วเนี่ยนะครับคดีมันจะออกมาในรูปแบบไหนต่อไปอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ งงเลยเครียดเลยคุณผู้ชมครับมันมีตำรวจท่านหนึ่งยศร้อยตำรวจเอกนะครับนั่นก็คือ ช่วยทั้งสารวัตรแบงค์นะครับที่โดนยิงเสียชีวิตแกก็ช่วยนะแล้วแกดันไปโผล่พลาดช่วยกำนันนกเนี่ยหลบหนีต่างหากอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะคือตอนนี้มันสับสนไปหมดคนนึงก็ช่วยคนนึงไม่ช่วยสรุปแล้วก็ช่วยทั้งสองคนหรือมันยังไงกันแน่ครับคือในกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเขาแบ่งตำรวจหลายกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะมี ตำรวจหนึ่งนายให้การช่วยเหลือทั้งรองผู้กำกับวสินทร์นะฮะอ๋อผู้กำกับวสินทร์นะไม่ใช่สารวัตรแบงค์นะก็คือคนที่โดนยิงอ่ะได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไปให้การช่วยเหลือกำนันนกด้วยนะครับนั่นก็คือร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์นะฮะ เป็นรองสวปสภ.เมืองจังหวัดนครปฐมนะครับคืองงมากเลยแกไปช่วยทั้งพันตำรวจโทวสินทร์ตามภาพที่ปรากฏนะฮะวงจรปิดเลยนะครับแต่ชุดสืบสวนกลับพบว่าภายหลังเนี่ยเจ้าตัวก็ไปคุ้มกัน กำนันนกเนี่ยหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุอีกด้วยนะครับโดยขับรถจักรยานยนต์นำขบวนของกำนันนกแล้วมาจอดปิดทางบริเวณทางกลับรถอำนวยความสะดวกให้กับกำนันเนี่ยหลบหนีนะครับซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยญาติของร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์เนี่ยบอกว่าทางครอบครัวก็ไม่ทราบอะไรเลยมาติดตามว่าออกหมายจับหรือไม่ทุกคนเนี่ยเครียดกันหมดซึ่งก็งงเหมือนกันนะว่าไปช่วยแต่วงจรปิดก็มาช่วยนำขบวนงงไปงงมางงไปหมดละ อะไรมันจะขนาดนั้นนะคุณผู้ชมครับคือเอ้าวงจรปิดก็ไปช่วยทางรองผู้กำกับ แต่ในขณะเดียวกันไอ้วงจรปิดนี่นั่นแหละกลับขับรถนำขบวนพาขบวนของกำนันนกหลบหนีอีกต่างหากครับ เกิดอะไรขึ้นผบ.ตร.โอนคดีของกำนันนกและตำรวจไปที่กองปราบนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของบิ๊กโจ๊กอย่างนั้นเหรอ เนี่ยทนายเดชาออกมาประกาศนะครับว่าบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ไม่เสียใจที่ผบ.ตร.โอนคดีให้กองปราบทำแทนบิ๊กโจ๊กหมดหน้าที่ทำดีที่สุดแล้ว หมดหน้าที่ทำดีที่สุดแล้วบิ๊กโจ๊กจะไม่ได้ทำแล้วเหรอครับแล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนเอาตอนนี้แล้วตำรวจส่วนใหญ่ที่ถูกดำเนินคดีก็เป็นตำรวจทางหลวงขึ้นตรงกับกองบัญชาการสอบสวนกลางขึ้นตรงแล้วมันจะได้เรื่องได้ราวแล้วเขาจะเอากันยังไงขนาดไหนอันนี้ไม่รู้เลยครับเพราะขนาดทนายเดชาเนี่ยบอกว่าตำรวจที่จะโดนแจ้งข้อกล่าวหา157และแจ้งความเท็จเป็นตำรวจทางหลวงนะครับเป็นส่วนใหญ่ขึ้นตรงกับสอบสวนกลางจะเป็นพนักงานสอบสวนดังนั้นจะมั่นใจได้เพียงใดว่าไม่เข้าข้างกันติดตามต่อไปครับจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะไม่เข้าข้างกัน นะมันยังไงบิ๊กโจ๊กแกก็หน้าดำคร่ำเครียดนะครับติดตามคดีนี้ทำสอบสวนถลงแถลงประชุมนะครับอยู่ๆโอนไปให้กับกองบัญชาการสอบสวนกลางหรือกองปราบแต่ ก็อย่าลืมนะกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยก็พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะแกออกมาประกาศก่อนหน้านี้ว่าต้องประหารนะ กำนันนกเนี่ยไม่รอดหรอกแต่ตำรวจไง ตำรวจคนอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรสังคมก็เริ่มชักสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามกันมากมายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจ นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ